สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่าน มาชมบรรยากาศ งานรับปริญญาดูกระรอกครับกระรอกกระรอกดอนกระรอกดอน กระรอกดอนกระรอกดอน กระรอกดอนกระรอกดอน จะพาทุกท่านมารับชม งานพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศ ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับผมบรรยากาศคนเยอะมากเลยครับ คนเยอะมากๆเลยครับวันนี้ พ่อค้าแม่ขายในนี้นะครับโอ้โหขายของกันดีมากๆเลยครับ ขายของไม่ทันครับ นี่ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ มาร่วมแสดงความยินดีกับ หลานสาวนะครับ หลานสาวที่เคยได้เลี้ยงดูกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะครับ เนาะวันนี้ก็ประสบผลสำเร็จแล้ว บรรยากาศภายในงานนะครับ งานพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผม วิทยาเขตบางเขนกรุงเทพนะครับ คนเยอะมากเลยครับ ตอนนี้คนอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ก็จากประเมินด้วยสายตาก็ประมาณ 10,000 คนนะครับ มีนิสิตนักศึกษาก็มาถ่ายรูป นะครับ แสดงความยินดีนะครับผม นะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในงานนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินออกมาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ เพื่อจะมาหาของกินนะครับผม ตอนนี้ก็ เริ่มมีฝนปรอยๆลงมานะครับ อากาศไม่ร้อนครับ วันนี้ถือว่าอากาศดีครับ วันนี้ถือว่าอากาศดีอากาศไม่ร้อนนะครับ ตอนนี้ผู้คนกำลังหลั่งไหลมานะครับ นี่คือตึกของคณะ เศรษฐศาสตร์นะครับผม ผู้คนก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับ วันนี้เป็นวันพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ เป็นวันจริงนะครับผม ไม่ใช่วันซ้อมนะครับ บรรยากาศภายในงานก็คนเยอะมากครับ โอเคครับผมก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม